สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ ส่วนผสมนะคะก็มีกะทิกับกล้วยแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ เราก็หั่นกล้วยพอดีคำนะคะ แต่เออลืมไปนะคะ เราต้องนำกล้วยมานึ่งก่อนนะคะนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ แต่ลืมไปนะคะจะมีน้ำตาล และใบเตยนะคะ เติมเกลือนิดนึงนะคะ ระวังร้อนนะคะ เราก็มาหั่นกล้วย จากนั้นนะคะหั่นกล้วยได้พอดีแล้ว กับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็มาตั้งหม้อนะคะทุกคน ใส่กะทิลงไปนะคะ แต่อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เคี่ยวกะทิจนให้กะทิแตกมัน แล้วเราก็จะเริ่มเทส่วนผสมทุกอย่างรวมกันนะคะ จากนั้นพอดีน้ำตาลละลายใส่กล้วยลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ ก็เปิดไฟอีกนิดนึง ตั้งหม้ออีกนิดนึง ชิมนะคะ ให้หวานหวานมันพอดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เราก็จะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย